เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ จริงหรือไม่อาหารสีดำสีแดงของแสลงผู้ป่วยไข้เลือดออก สัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบครับเอ๊ะ ผู้ป่วยไข้เลือดออกห้ามกินอาหารที่มีสีดำหรือสีแดงเพราะเป็นของแสลงทำให้อาการทรุดหนักอันตรายเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ โรคไข้เลือดออกระบาดหนักในช่วงฤดูฝนโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะครับลักษณะอาการของผู้ป่วยไข้เลือดออกคือไข้สูงซึมคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแน่นท้องท้องอืดมีเลือดออกที่อวัยวะมีจุดขึ้นตามร่างกายถ่ายดำกระสับกระส่ายและหายใจหอบครับ ผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยนะครับต้องระวังอาการเลือดออกในระบบต่างๆหากมีเลือดออกในกระเพาะอาหารเมื่อสัมผัสกับกรดเลือดจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลคล้ำหรือดำดังนั้นการให้ผู้ป่วยไข้เลือดออกงดอาหารที่มีสีดำหรือสีแดงไม่ใช่เพราะเป็นของแสลงนะครับแต่เป็นเพราะหากอาเจียนออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้ดูยากว่ามีเลือดออกทางเดินอาหารหรือไม่นั่นเองแหละครับ โดยอาหารที่ควรงดรับประทานที่มีสีดำแดงน้ำตาลมีอะไรบ้างมาดูกันครับเครื่องดื่มที่มีสีแดงหรือมีช็อกโกแลตผสมอยู่เช่นน้ำมะเขือเทศน้ำส้มคั้นน้ำหวานน้ำแดงโค้ก เครื่องดื่มผลไม้ได้แก่แตงโมแคนตาลูปมะละกอสตรอเบอรี่องุ่นแดงชมพู่มะเมียวชมพู่แดงลูกพรุนลูกเกดเชอรี่เมล็ดทับทิมราสเบอรี่ส้มแก้วมังกรส้มโอแดงและแอปเปิลแดงครับ ขนมเช่นเยลลี่สีแดงขนมเปียกปูนดำน้ำตาลคาราเมลถั่วแดงเฉาก๊วยข้าวเหนียวดำถั่วดำและลูกชุบสีแดงครับ และอาหารเช่นน้ำพริกมะเขือเทศเห็ดฟางเห็ดหอมเห็ดหูหนูไส้กรอกสีแดงเบคอนแฮมพะโล้กุ้งตับลูกชิ้นกุ้งน้ำมันหอยดอกกระเจี๊ยบแยมสตรอเบอรี่และงาดำเป็นต้นครับ โอ้โหมีอาหารหลายชนิดที่ควรงดรับประทานอาจทรมานใจสาย Enjoy Eating หลายคนนะครับดังนั้นเรามาป้องกันไข้เลือดออกด้วยวิธีง่ายๆกันดีกว่าครับ 1. กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทำลายแหล่งน้ำขัง 2. ระวังยุงลายกัดในเวลากลางวัน 3. ควรนอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวด 4. หลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณมุมอับชื้นนะครับ เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดโอกาสเสี่ยงโรคไข้เลือดออกได้แล้วล่ะครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบ